บอกกันได้ฮะเดี๋ยวจัดให้ดูนะว่ามันจะปังหรือจะพังฮะสำหรับวันนี้ ปังปีนาศอยู่แล้วอะดูทรงแล้วนะปังปีนาศนะ <laughs> อุ้ยสามแสนแปดแล้วมาแล้วทุกคนสามแสนแปดนะในวันนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนักรักแฟนสล็อตแฟน พี จี แฟนบาคาร่าทุกท่านนะฮะวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะวันนี้มากับทุน ห้าหมื่น บาทนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Legend Perseus นะฮะอ่าเป็นตำนาน Perseus นะก็วันนี้จัด bet ไปฮะแบบตึงๆ หนึ่งพัน ไปก่อนนะอ่า อ่า อะไรล่ะโอเคก็ไปเรื่อยๆฮะจังหวะนี้นะมาคูณสี่ฮะเปิดหัวมาแล้วคูณสี่จังหวะนี้ สามพันสองร้อย มาดีแล้วมาทุน ห้าหมื่น บาทนะทุน ห้าหมื่น บาทก็ตึงๆหน่อยตึงๆหน่อยละกลางนะฮะอยู่กลางกลางทะเลเลยก็ว่าได้ฮะสำหรับเพอร์ซิอุสนะเป็นเทพพระเจ้าแห่ง สายฟ้าหรือเปล่าแต่ทำไมมันอยู่กลางทะเลอะ <laughs> นะมาใครได้ดูหนังก็น่าจะดูอยู่นะฮะ ฮึบมา สองพัน นะ A เข้าคูณห้าจังหวะนี้มาดิสองร้อยคูณอีกห้า K คูณแปดมาจังหวะนี้ไหลไปฮะ Q มา สามพันหกร้อยครับนึกว่าไหนึกว่าไหจะเข้านะไม่ไหลนะอุ้ยแล้วอะไรเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบมาดิไหลไป scatter ยังไงอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง scatter มาไหม มาไม่มา มามาเป็นไหนะคูณสิบแปดมาไหลอยู่ได้อยู่ หกพันห้าร้อย แล้วได้ลุ้นต่อฮะ scatter สำหรับ scatter ได้ลุ้นต่อนะมาดิ หนึ่งกรีดหนึ่งกรีด เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบฮะจังหวะนี้นะได้ไปเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบแล้วไหลอยู่อ่ะเปิดหัวมาดีอยู่นะสำหรับ นะรอบนี้นะเจ็ดพันสาม มา scatter ลงลงมาเรื่อยๆทุกคนน่าลุ้นน่าลุ้นนะสำหรับ scatter นะฮะ อ่า J คูณสามจังหวะนี้ ไหลต่อไหม สองพันเจ็ดได้ไปสองพันเจ็ดฮะเป็นหนึ่งพันห้าเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเอาเรื่องนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเด็กอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะ ผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะแล้วตอนนี้เราก็มีกลุ่มนำสล็อตแล้วนะใครที่อยากเข้ากลุ่มนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ มา เอ้ยเอ้ยแน่นเลยกินข้าวมาวันนี้อิ่มเลย แน่นจัดนะมา มามามาอย่างนั้นเลย มา running จัดจังหวะนี้มาไหมโอ้โหแล้ว scatter แม่งน่าลุ้นทุกรอบเลยทุกคน ลงบ่อยจัดนะสำหรับ scatter ไหมาละไหปลาร้าหรือเปล่า <laughs> ไหทองคำฮะน่าจะเป็นไหทองคำอะไรพวกนี้นะมาคูณเก้าอือเก้าร้อยฮะคูณสิบสามไหลจัดอุ้ยพันสี่ พันสี่ฮะอืม นี่ไงทุกคน running มากลับมาเท่าทุนอีกแล้วเนี่ยกลับมาเท่าทุนอีกแล้วดิ จังหวะนี้ Q สองร้อยคูณห้ามา ไหลต่อไหมเออ J ก็มาดิฮูฮู นะก็มาดิฮูฮู ยังไงวัยรุ่นไหอืม มาหน่อยเร็ว มาหน่อยเร็วหายมาอีกฮะจังหวะนี้คูณห้าฮะ ไปฮะไปกันต่อคูณอีกห้าฮะหนึ่งพัน จัดไปสี่พันนะจังหวะนี้ มาใครมีเกมไหนแนะนำมามีสูตรใหม่ๆอยากให้ลองเกมนู้นเกมนี้อะไรเงี้ยดูจากนู่นจากนี่มาอยากรู้ว่าสูตรนี้มันได้จริงเปล่าก็ นะพูดคุยได้บอกกันได้ฮะเดี๋ยวจัดให้ดูนะว่ามันจะปังหรือจะพังฮะสำหรับวันนี้ ปังปีนาศดูแล้วว่าดูทรงแล้วนะปังปีนาศนะ <laughs> อุ้ยสามสามแปด แล้วมาแล้วทุกคนสามแสนแปดนะจังหวะนี้ โอ้โหมัวแต่โม้นะ มากันได้ฮะมากันได้ฮะเงินรางวัล super mega มาแน่นอนฮะเงินรางวัลก้อนโตจังหวะนี้ เงินรางวัล mega super mega มาสามแสนมาดิก็มาดิฮูฮูกนะคูณสิบหกฮะตัวกี้ตะกี้น่าตัวแพงผมมองไม่ทันนะว่ามันตัวอะไรนะ เห็นอีกทีคือแบบว่านี่แล้วอะขึ้นแบบแตกไปแล้วอะทุกคน หืมมัวแต่โม้ มาเงินรางวัล super mega ฮะจังหวะนี้แสนแตกจนได้ฮะแสนมาแล้วทุกคนว่าแสนมาง่ายจัดสี่แสนแปดพันสองร้อยฮะจังหวะนี้ฮะสี่แสนมาละแล้วครึ่งล้านไปดิ ครึ่งล้านไปดิแต่วันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวกดไปเรื่อยถึงหมดนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้อย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งฮะวันนี้ยังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ